ทุกคนคะทุกคนเคยกินของแบบว่าสมัยก่อนไหมคะที่เป็นแบบเป็นของเก่าๆอะค่ะเป็นของที่แบบตอนเด็กๆเราชอบแบบกินมากๆเลยนะคะดาวก็เกิดมาขนาดนี้ละวันนี้ดาวจะมาทำมาม่าช้างน้อยหนึ่งร้อยซองค่ะทุกคนค่ะก็มาทำมาม่าช้างน้อยหนึ่งร้อยซองนะคะทุกคนก็มาลองดูว่าจะเป็นยังไงนะคะว่ามันจะมีเยอะมากแค่ไหนนะคะตอนนี้เราก็เตรียมมาม่าหนึ่งร้อยซองของดาวมาแล้วนะคะทุกคนนี่ทุกคนหนึ่งโอ้ทุกคนเยอะมากโห นี่นะคะประมาณร้อยกว่าซองโคตรเยอะเลยเนี่ยก็แพ็คแล้วประมาณห้าสิบซองนะคะโอ้เยอะเยอะเยอะมากเลยเราจะแกะเลยแล้วนี่ว้าวน่ารักมากทุกคนเป็นสีส้มสีเหมือนสีเสื้อที่ดาวใส่เลยนะว้าวโคตรเยอะโอ้โห จะกินยังไงให้หมดวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวดาวจะทำการเตรียมตัวต้มน้ำนะคะหม้อต้มดาวเตรียมพร้อมหม้อใหญ่มากทำการต้มมาม่าหนึ่งร้อยซองนะคะมาเริ่มอันดับแรกนะคะเปิดแก๊สก่อนเทน้ำลงไป อุ้ยใส่น้ำเยอะไปหรือเปล่าวะต่อไปก็รอให้น้ำเดือด เสียงเริ่มมาแล้วนะ ก็คือมาม่าหนึ่งร้อยห่อหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้เหมือนตึกเลยอ่ะเจ็ด มันสูงมากสูงจนมันตกไปเลยอ่ะดาวก็จะใส่มาม่าลงไปเลยก็แล้วกันใส่ลงไป กลิ่นมันเริ่มออกแล้วอะกลิ่นมันเริ่มตีขึ้นจมูกแล้ว มันจะออกมาเป็นยังไง ต้องไปกินข้าวมา ตกแล้วละ โอ้ โห ทุกคนดูดิ โอ้โห โอ้ยกระเด็นเข้าตา คือมาม่ามันเยอะมากจนแบบว่าเส้นของมันเนี่ยดูดน้ำที่เราใส่ลงไปนะคะตอนแรกอะที่ดาวใส่น้ำอะคือแบบดาวใส่เยอะมากๆเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้คือรู้สึกว่าน้ำมันลดลงนะน้ำมันลดลงปริมาณมาม่ามันมีเยอะมาก ตอนนี้ที่เราแกะได้นะคะประมาณสี่สิบซองนะคะขนาดสี่สิบซองอะตอนนี้โคตรเยอะแล้วค่ะตอนนี้ก็มาได้ครึ่งทางแล้วนะทุกคนรู้สึกว่าหม้ออะจากตอนแรกใหญ่ๆนะตอนนี้ดูแบบหม้อเล็กลงมาก ใส่ให้หมดเลย โอ้โห เดี๋ยวถ้าต้มไปนานๆมันจะแบบมันจะแบบว่าต้องต้มหม้อนี้ให้เสร็จก่อนแล้วก็แบบเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนหม้อใหม่นะคะตอนนี้มันต้มไม่ได้แล้วนะมันต้มเพิ่มไม่ได้แล้วอ่ะขอทุกคนคะตอนนี้น้ำมันเริ่มแบบมันเริ่มแห้งแล้วนะเนี่ยขอเติมน้ำเข้าไปนิดนึงโอ้โหเมื่อกี้คือแบบน้ำที่เติมเข้าไปอ่ะมันหมดขวดแล้วนะมันต้องเพิ่มน้ำอ๋อ พลังของมาม่าช้างน้อยนะคะตอนนี้ไม่น้อยแล้วนะคะตอนนี้กลายเป็นช้างเยอะนะคะมาม่าช้างเยอะนะคะที่ต้มนี่นะคะเดี๋ยวดาวก็จะเอาไปให้หมู่บ้านนะคะคนในซอยกินนะคะโอ้ my god วันนั้นนะคะ ดาวหิวมาม่ามากๆ แล้วดาวก็แบบนัดอยู่ข้างบนบ้าน ดาวอยู่บ้านอยู่กับนัดสองคน แล้วดาวก็เดินลงมาข้างล่างนะคะกำลังแกะซองมาม่าอยู่ แกะอย่างงี้ แกะธรรมดาปกติอะแบบคนหิวมาม่าอะไรเงี้ย ก็ได้ยินเสียง เฮ้ย เสียงน้ำร้อนที่ดาวต้มไว้นะคะ มันดังแก๊กขึ้นมานะ <laughs> หม้อมันดังแก๊กอย่างนี้นะคิดว่ามันมีอะไรบางอย่างอยู่ในนั้น มันต้องขยันฟื้นอย่างเงี้ย มันเยอะ โห เดี๋ยวดาวจะลองต้มมาม่ารอให้เสร็จทีเดียวนะ มาดูกันว่าผลที่ออกมามาม่าจะมีเยอะขนาดไหนนะ ดูกัน บ๊ายบาย นี่คือเซตแรกที่ดาวได้ต้มมาม่านะคะ โห แบบว่าเยอะมากๆเลยนะ ดูดิ โอ้ เต็มไปหมดนะคะ น้ำมันเริ่มแห้งไปหมดแล้วตอนนี้เส้นมันกินไปหมดแล้วนะคะ นี่มาได้แค่ครึ่งทางนะคะ อีกครึ่งทางเรายังต้องสู้อีกต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ ดาวก็จะขอเอามาม่าใส่ในถาด โอ้ เยอะมากๆ มันต้องมีถาดใหญ่ๆมาใส่เลยนะคะทุกคนหุยโอ้โห เยอะจริงๆ อ๋อ my god เส้นมันยาวมากเลยอ่ะว้าใหญ่อลังการมาก คืออลังการงานสร้างมากช้อน ร้อนๆเลยนะ อย่างเยอะ ล้นถาดเลยโอ้โห อันนี้มีกลุ่มนิดๆนะโอ้ร้อน เดี๋ยวขอแช่ให้มาม่าแห้งก่อนนะ ต่อไปคือการเทใส่ถาดล้นอะว่าล้นถาดไหม อุ้ยมันต้องเทเร็วๆอะโคตรร้อนอะ ปุ๊บ <laughs> เฮ้ย ออกมาจะเป็นยังไง เย้ เหมือนขนมเค้กเลยอะขนมเค้กหนึ่งก้อนนะคะอุ้ยสวยงามมากดูดิ นี่คือก้อนแรกของเรานะคะ โอ้โห โคตรน่ารักอะน่ารักจริงๆ น่ารักเหมือนคนทำเลยนะคะ มันต้องใส่แม่พิมพ์เดียวกันนะคะ เราจะทำเป็นเค้กสองชั้นนะคะ อันนี้มันต้องเทใส่เลยนะ เทใส่เทใส่ปุ๊บปุ๊บอุ้ยร้อนมาก โอ้โอ้แต่ก็มีความหวังดีก็บ้างลงมาร้อนร้อนได้ไหมได้ปะ
ได้อุ๊ยมีไหมด้วย
<laughs> อย่าไปบอกเขาดิ ไม่นิดหนึ่งนะคะ เค้กมาม่าอุ้ยเริ่มแตกแล้วเริ่มแตกแล้วเริ่มแตกแล้วน่าจะได้ทรงแล้วนะร้อนมากจริงควันออกเต็มเลยควันออกเต็มบ้านเลยอะตอนเนี้ยอุ้ยจะใส่ยังไงวะเนี่ยคิดว่าจะได้ไหมนะ โอ้ร้อนมาก สองหนึ่งไป โอ้โอ้ ล้นโอ้ล้นทะลักเลยทุกคนตอนแรกมันเป็นเค้กนะแต่ตอนนี้มันเหมือนบิงซูอะตอนแรกคือแบบก้อนสวยงามเอาไม่อยู่อะโอ้โหร้อยซอง โอ้ จะกินยังไงเนี่ย ใหญ่มากนะคะ ที่ดาวถือตอนนี้นะคะ ก็คือเครื่องปรุงมันนะคะ คือดาวชอบใส่เครื่องปรุงนะคะเราก็จะเอามาประมาณสิบซองก็แล้วกัน ใส่แบบนี้ <laughs> ใส่แบบนี้นะ เหมือนพริกไทยเลย เฮ้ยกลิ่นหอมอ่ะ นี่ โอเคนะ เสร็จเรียบร้อยละ เดี๋ยวจะลองให้คนในบ้านชิมดู ให้คนอื่นชิมไปเลย <laughs> หนักอ่ะ ดูดิ โอ้โห ต้องเดินดีๆนะ อ่า มาม่ายักษ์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 มาชิมให้เลยตัวมันหนักมาก ก็
อะไรมันเยอะแยะวะเนี่ยต้องทำลงทุนแค่ไหนนะกว่าจะทำเสร็จ
มันร้อนมากเลยนะเป่าก่อน
ปวดปากแล้วทนความร้อน
อู้หนักมากเลยอะ
กินทีนี้ อืมอืมอร่อย
อะไรเหรอ
ดีนะดีนะ
เฮ้ย อะไรเอาอะไร
เยอะอะอร่อยไหม
อร่อย
เออเขาบอกว่าอร่อยก็ดีแล้ว มีอะไรมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ <laughs> มีของขู่ อร่อยไหมอร่อยไหมคะเออ
อร่อยอร่อย อร่อยอร่อย
อร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินดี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 
ดีแล้ว นิสัยอ่ะอุตส่าห์ทำมา
ดีดีดี
เยอะไหม รู้ไหมกี่ห่อ
เยอะ ร้อยห่อตามบอกนั่นแหละ
อ่ะ กิน
อืม
ชิมซะ
กินไม่มีอะไรเลย มันจะเค็มไหมเนี่ย
กินได้ มันจะเค็มอะไรละใส่นิดเดียว
อืมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่า
อร่อยปะ นี่ ได้อยู่แปลว่าได้อยู่
โอ้
ที่เหมือนเทียนเลย
กินให้หมดนะทำร้อยห่อนะต้องกิน ให้หมดนะ
Day to you
กินให้หมด
Happy birthday to you แน่นอน
กินให้หมด อร่อยเสียดายของ
ตัวเองกินหรือยังล่ะเอามาให้เขากิน
ไม่เชฟเขาไม่กินกันหรอก
เชฟต้องกินดิ
เชฟเขาไม่ชิมก็ให้คนอื่นชิม ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะมานั่งกินมาม่านะคะ ทั้งหมดหนึ่งร้อยห่อนะคะไหนชิมสิหนึ่งร้อยซอง เยอะมากๆ อืม คำแรกอืม ฝีมือตัวเอง อืมก็ได้อยู่ อร่อยอยู่ ไปเรื่อยๆนะคะ กินได้แค่ไหน <laughs> อืม อืม รสชาติมันแบบเค็มๆ หวานๆ หนุบๆ หนับๆ มีพริกด้วย อืม เยอะมากอะ <laughs> เต็มปากอ่ะ อืม อืม ขอกินน้ำก่อนนะ น้ำเย็นๆ เริ่มเผ็ดละ น้ำหมดเร็วมาก คือกระหายมากอะ ดูดิทุกคน ไปกัดใส่พริกมาเริ่มเผ็ดแล้ว อืม อืม มาม่าล้วนๆทุกคนคะ ตอนนี้ดาวก็ได้กินฝีมือตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นี่นะคะมาม่าหนึ่งร้อยห่อที่ดาวได้ทำมานะคะก็ถือว่าผ่านนะคะเมนูนี้ คลิปหน้าจะมีอะไรอีกก็รอดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ด้วยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ดาวก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย